เนสไบรท์อ่ะฉันอุตส่าห์เงียบ
ไปทำไมอยู่ตรงไหนเราต้องรู้จักร้านนมร้าน
อืม ผมสั่งเงียบ
ใช่ไหม
นะ
ที่ร้านมิวอะไรก็ ร้านนมอ่ะให้คนนั่งเยอะ
เสียสละให้น้องเถอะ
เออฉันก็ว่างั้นแหละ
ๆอืมไม่รู้จักรู้หรอก
มันคงต้องถึงเวลาแล้วแหละ
ผมไม่จะยุ่งนี้ก็ถูกนะ
อำลาตำแหน่งได้แล้ว
แล้วร้านนมวันวันกลางวัน
เวลาตำแหน่งแล้วฉันเปลี่ยนแล้วไงเปลี่ยนเป็นพี่สาวอย่างเป็นทางการแล้ว
อยู่ร้านอะไรอ่ะ อืม
อืม
สาว
พี่สาว
เราที่ไปละครเพื่อ
ก็พยายามกี่ครั้งก็ตามแต่
อยู่หน้าร้านที่ดี
อย่าปวด
นี่ว่าถือใจอ่ะ
มันนี่มันไม่ใช่อย่างที่แกคิด
ของสดสองวัน แล้วก็ อยู่ละคร
โหป้าเขาก็เป็นพี่สาวมาตั้งนานแล
ก็กินต่อเกี๊ยมก็กิน
เออพี่สาวว่างนาน
้วเขาก็เล่นตามความ
น้ำนม
แล้ว
สนุกสนาน
เออ
อืม
เนอะ
จริง
ของตัวเอง
ไม่เป็นร้าน
ทำไมจีนต้องกัดฟันด้วยจริง
หรอคะ จริง
เมื่อวานที่เงียบไม่ใช่อะไรนะออกถึงเวลาที่ฉันต้องสละตำแหน่งแล้ว
อืม
โอ้ย หยิบจานผลไม้มาสักจานไหม